สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มลฤดี Channal มีข่าวดีมาบอกพี่น้องทางบ้านจ้า ดีใจนำมลฤดีแหน่เด้อค่ะ มลฤดีเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงหมูค่ะ นี่ก็จะเป็นคอกหมูน้อยๆของมลฤดีค่ะ หรือว่าคอกหมูน้องเฟซบุ๊กค่ะ คลอดแล้วจ้า คลอดแล้ว นางอ้วนของน้องเฟซบุ๊กคลอดแล้วจ้า พี่น้องจ้า แม่น้องเฟซบุ๊กดีใจหลายหลายค่ะ ออนซอนหลาย มีแต่โตตุมุติมิอยู่ค่ะ ก็จะมีตัวหลอดน้องสุดท้องหมู่ค่ะตัวหนึ่ง แต่ก็แข็งแรงดีทุกโตอยู่จ้า นี่ค่ะ คลอดแล้วค่ะ นางอ้วนนี่เป็นแม่สาวใหม่แล้วจ้า สาวลูกแรกค่ะ ได้ทั้งหมด 8 แต้มค่ะ โอ้ย ดีใจหลายค่ะ บ่คิดว่าเพิ่นสิคลอดได้หลายแต้มปานนี้จ้ะ ดีใจหลาย ออนซอนค่ะ เห็นแต่ลูกหมูพี่น้อง แล้วมาเห็นของเจ้าของนี่ โอ้ย ดีใจหลาย หัดเลี้ยงหมูใหม่ก็พอมีกำลังใจย้อนหมูคลอดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นคลอดง่ายง่ายเด้อค่ะ ขนาดเป็นแม่แรกค่ะ เป็นแม่ลูกแรกคลอดง่ายค่ะ ตัวแรกคลอดออกมา ตัวสองก็ห่างกันประมาณ 30 นาทีนี่ล่ะค่ะ นอกนั้นก็ไล่กันออกเลยค่ะ คลอดไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ดีใจหลาย ดีใจนำแม่น้องเฟซบุ๊กแหน่เด้อค่ะ มีลายแตงไทยอยู่สองตัวค่ะ นอกนั้นดำล้วนค่ะ จ้า แม่น้องเฟซบุ๊กก็เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงหมูเนาะค่ะ ก็เพิ่งได้ลูกหมูนี่คอกแรกค่ะ จั่งใดพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ จั่งใดก็คอมเมนต์มาให้คำแนะนำแหน่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมลฤดี Channal นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ